สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Phattharasuda Ketjaem รหัสนิสิต 64243571 วันนี้จะมาพูดถึงข่าวหมอกระต่าย หรือแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยากุล จากกรณีสิบตำรวจตรีนรวิชญ์ บัวดก ขี่บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยากุล ขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต เหตุเกิดบริเวณทางม้าลายหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ ถนนพญาไท ช่วงบ่ายวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา นายแพทย์อนิรุทธ สุภวัฒน์จริยากุล พ่อ แม่ และทนายความของแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยากุล เดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกบวรภพ สุวรรณเลขา ผู้กำกับสน.พญาไท และพันตำรวจโทวิทยากร สุวรรณเรืองสอน เพื่อติดตามคดี และให้การในส่วนของความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิต เพื่อประกอบสำนวนคดี ด้านพลตำรวจตรีจิรสันต์ แก้วแสงเอก โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาล เปิดเผยว่า สิบตำรวจตรีนรวิชญ์ผู้ต้องหา เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสน.พญาไท เมื่อเวลา 20:16 น. วันที่ 31 มกราคม 2565 เพื่อรับทราบข้อหาเพิ่มเติม 2 ข้อหา คือ ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของบุคคล พรบจราจรมาตรา 43 และขับรถจักรยานยนต์ในทางเดินรถในเขตกรุงเทพมหานคร ใช้อัตราความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พรบจราจรมาตรา 67 ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ก่อนปล่อยตัวไปตามขั้นตอนกฎหมาย ภายหลังเกิดเหตุ สิบตำรวจตรีนรวิชญ์ บัวดก ผู้ต้องหาในคดี ถูกแจ้งข้อหาขับขี่รถจักรยานยนต์โดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และข้อหาอื่นรวม 7 ข้อหา รวมรับข้อหาเพิ่มเติมอีก 2 ข้อหา รวมเป็น 9 ข้อหา ประกอบด้วย 1. ฐานขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้เฉี่ยวชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. ความผิดตามกฎหมายพรบจราจรทางบก ฐานนำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน 3. ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย 4. ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทาง 5. พรบรถยนต์ข้อหาฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษีประจำปี 6. ไม่จัดให้รถในทางเดินรถมีส่วนควบที่ครบถ้วนตามกฎหมายและใช้การได้ดี 7. ไม่จัดให้มีการประกันภัยตาม 8. พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถปี 2535 ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่น และ 9. ขับขี่รถเร็วเกินกฎหมายกำหนด เพิ่มเติมข้อหาที่มีความผิดทางกฎหมายดังนี้ 1. ความผิดมาตรา 291 ผู้ใดกระทำการโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 20,000 บาท 2. รถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีความผิดตามพรบจราจรทางบก พ.ศ. 2522 มาตรา 7 ห้ามมิให้ผู้ใดนำรถที่มิได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน แผ่นป้ายเครื่องหมายเลขทะเบียน หรือป้ายประจำรถ ตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องรถยนต์ กฎหมายว่าด้วยเรื่องการขนส่ง กฎหมายว่าด้วยล้อเลื่อน กฎหมายว่าด้วยรถลาก หรือกฎหมายว่าด้วยรถจ้างมาใช้ในทางเดินรถ ฝ่าฝืนมีโทษมาตรา 152 ปรับไม่เกิน 1,000 บาท 3. พระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 มาตรา 34 มาตรา 43 มาตรา 151 ได้วางหลักไว้ว่า ถนนที่มีการแบ่งเส้นจราจรมากกว่า 2 เลนขึ้นไป ผู้ขับขี่ต้องขับรถชิดขอบทางด้านซ้าย และห้ามมิให้ผู้ขับขี่รถขับรถในลักษณะกีดขวางทางจราจร หากฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุด 1,000 บาท 4. พระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 มาตรา 22 ระบุว่า ผู้ขับขี่รถต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง และต้องให้สิทธิแก่คนเดินเท้าในทางข้ามหรือรถที่มาทางขวาก่อน มาตรา 152 กำหนดชัดเจนว่า ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา 22 มีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท และ 5. มาตรา 6 วรรค 2 ไม่จัดให้รถที่ใช้ในทางเดินรถมีเครื่องยนต์ เครื่องอุปกรณ์ หรือส่วนควบที่ครบตามกฎหมาย และใช้การได้ดี มาตรา 148 ปรับไม่เกิน 500 บาท